ณดินแดนสวรรค์มีองค์มหาเทพผู้เป็นใหญ่ ปกครองทั่วทั้งแดนสวรรค์ มีวิมานอันเป็นเมืองที่วิจิตรงดงาม ภายในเมืองมีเทพบุตร เทพธิดา ข้าทาสบริวารมากมาย ส่วนเทวดาองค์อื่น ก็มีวิมานเป็นเมืองน้อยใหญ่ แตกต่างกันไปตามบุญที่สั่งสมมา ถ้ามีเรื่องสำคัญภายในแดนสวรรค์ เทพทั้งหลายจะมาประชุมกันที่เทวสภา กล่าวถึงองค์มหาเทพและพระมเหสี ปกครองสวรรค์ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา มีพระโอรสด้วยกันสองพระองค์ กาลต่อมาองค์มหาเทพได้ล่วงรู้ว่าจะมีพระธิดาผู้มากด้วยบุญบารมี จะมาเกิดเป็นลูกของพระองค์ จึงได้เรียกเทพบุตร เทพธิดา ข้าทาสบริวารในเมืองวิมานของตนมาประชุม และบอกกล่าวเรื่องราวของพระธิดาที่กำลังจะมาเกิด องค์มหาเทพนั้นมีความประสงค์จะให้พระธิดาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ในทางธรรม จึงมีพระบัญชาลงไปว่า ให้เทพบุตรข้าทาสบริวารที่เป็นผู้ชาย ภายในเมืองทั้งหมด แปลงกายเป็นหญิง ยกเว้นแต่องค์มหาเทพ และพระโอรสทั้งสอง เมื่อพระธิดาองค์น้อยถือกำเนิดขึ้นมา เหล่าทวยเทพทั้งแดนสวรรค์ ได้มาแสดงความยินดีกับองค์มหาเทพ และมาอวยพรให้แก่พระธิดา นับตั้งแต่นั้นมา พระธิดาก็ถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดี พระธิดาเป็นผู้มีความงดงาม ฉลาด มีเมตตากรุณา รักสงบ ชอบชมสวนดอกไม้ ชอบอยู่กับธรรมชาติ เป็นที่รักขององค์มหาเทพ พระมเหสี และพี่ชายทั้งสอง พระธิดาถูกเลี้ยงดูอยู่แต่ในเมืองวิมานขององค์มหาเทพ ไม่เคยได้ออกไปข้างนอกเมือง จนกระทั่งพระธิดามีอายุได้สิบหกปี ตามธรรมเนียมของแดนสวรรค์ จะต้องมีการเลือกคู่ครอง เทพทั้งหลายจึงคุยกันว่า นับตั้งแต่ที่พวกเราไปอวยพร ร่วมแสดงความยินดี ตอนที่พระธิดากำเนิด พวกเราก็ไม่เคยเห็นนางอีกเลย บัดนี้พระธิดาขององค์มหาเทพ มีอายุสิบหกปีแล้ว จึงอยากจะยลโฉมของพระธิดา เทพทั้งหลายได้รวมตัวกันไปขอให้องค์มหาเทพจัดงานเลือกคู่ครองให้แก่พระธิดา เมื่อองค์มหาเทพได้ฟังก็พิโรธเป็นอันมาก จึงประกาศต่อเทพทั้งหลายว่า หากใครผู้ใดมาพูดเรื่องนี้อีก จะทำสงครามกันทันที เมื่อได้ยินดังนั้น เหล่าเทพทั้งหลายก็เกิดความไม่พอใจ เพราะอยากจะเห็นหน้าตาของพระธิดา จึงมีเทพองค์หนึ่ง ปลอมตัวเป็นนางสนมพี่เลี้ยง เข้ามาในเมืองวิมานขององค์มหาเทพ และได้เห็นถึงความผิดปกติ ว่าภายในเมืองมีแต่ผู้หญิง จนกระทั่งสืบรู้ความจริง เทพองค์นี้ปลอมตัวมาอยู่ใกล้ชิดกับพระธิดาเป็นเวลานาน ได้เห็นถึงความงดงาม ความฉลาด และความมีเมตตากรุณาของนาง จึงเกิดเป็นความรักขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่พระธิดาเดินเล่นอยู่ในอุทยาน เทพที่ปลอมตัวเป็นนางสนมพี่เลี้ยง ได้หาโอกาสชวนพระธิดาเดินไปเก็บดอกไม้ เมื่อได้อยู่กันตามลำพัง จึงแปลงกายกลับเป็นเทพบุตรรูปงามเหมือนเดิม พระธิดาเห็นดังนั้นก็ตกใจเป็นอันมาก เทพองค์นี้จึงได้แนะนำตัวเอง และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังทั้งหมด เมื่อได้รู้ความจริง พระธิดารู้สึกโกรธพ่อผู้เป็นองค์มหาเทพมาก และเกิดความชอบพอต่อเทพผู้นี้ เพราะไม่เคยเห็นชายใดนอกจากพ่อและพี่ชายทั้งสองเลย ฝ่ายนางสนมพี่เลี้ยง เห็นเทพบุตรผู้นี้ยืนคุยอยู่กับพระธิดา จึงได้รีบไปรายงานต่อองค์มหาเทพ เมื่อองค์มหาเทพได้ทราบเรื่อง ก็เกิดความพิโรธเป็นอันมาก จึงสั่งให้ทหารไปจับตัวเทพผู้นี้มาลงโทษอย่างหนักทันที ณ อุทยาน พระธิดาได้ถามเทพบุตรว่า ท่านไม่กลัวพระบิดาของเราจะลงโทษหรือ ฝ่ายเทพบุตรจึงตอบว่า ช่วงระยะเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระธิดา ข้าพเจ้ามีความสุขมาก และเกิดความรักต่อพระธิดา จึงตัดสินใจกระทำการครั้งนี้ ข้าพเจ้ารู้ว่าจะได้รับการลงโทษสถานหนักเป็นแน่ แต่ก็เต็มใจเพราะความรักที่มีต่อพระธิดา เมื่อบอกเรื่องราวความในใจต่อพระธิดาแล้ว เทพบุตรจึงขอตัวลา ลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์ เพื่อหนีทหารที่กำลังจะมาจับตนเองไปลงโทษ หลังจากที่เทพบุตรไปแล้ว พระธิดาจึงไปต่อว่าองค์มหาเทพที่สร้างเรื่องหลอกนางตั้งแต่เกิดจนโต พระธิดาโกรธพระบิดามาก เลยหนีลงมาเกิดยังเมืองมนุษย์ตามเทพบุตรผู้นั้น ส่วนองค์มหาเทพจะอธิบายความจริงที่ตนกระทำการเช่นนี้ให้พระธิดาฟัง นางก็ไม่ฟังและหนีไป องค์มหาเทพจึงพิโรธมาก เลยสาปเทพบุตรผู้นั้นไม่ให้สมหวังในความรัก ถ้ามีครอบครัวก็อยู่กันได้ไม่นาน และสาปพระธิดาไม่ให้รู้จักความรัก รักใครไม่เป็น ฝ่ายพระมเหสี เมื่อได้ยินดังนั้น จึงเกิดความเป็นห่วงพระธิดามาก และต่อว่าองค์มหาเทพ พร้อมเตือนสติว่าไม่ควรสาปลูกเช่นนี้ องค์มหาเทพก็คิดได้ และคลายความโกรธลง แต่ก็บอกกับมเหสีไปว่า เราตัดแล้วคืนคำไม่ได้ คำพูดเราศักดิ์สิทธิ์ ทั้งสองได้คิดหาวิธีช่วยลูกสาวให้พ้นคำสาป จึงต้องสาปพระธิดาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อช่วยพระธิดาดังนี้ หากลูกสาวเราประพฤติปฏิบัติธรรมจนสำเร็จ สามารถระลึกชาติได้ และรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ จะพ้นคำสาปและกลับขึ้นมาเป็นลูกสาวของเราดังเดิม ณโลกมนุษย์ ในวัดอันวิจิตรงดงาม มีสองสามีภรรยาฐานะดี กำลังกราบไหว้ขอพรต่อพระพุทธรูปที่ชาวเมืองนับถือเลื่อมใสศรัทธา ด้วยว่าทั้งสองนี้ยังไม่มีบุตรเลย จึงมาขอลูกสาวที่น่ารักว่านอนสอนง่าย กตัญญูรู้คุณ เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ทอดทิ้ง เป็นผู้มีบุญมาเกิดกับข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อสองสามีภรรยากลับบ้านไป ต่อมาไม่นาน ผู้เป็นภรรยาก็ได้ตั้งท้อง สร้างความปิติยินดีให้แก่สามีเป็นอันมาก ขณะที่ภรรยาตั้งครรภ์ จะกินเนื้อสัตว์ของสดของคาวไม่ได้ กินได้แต่ข้าว มันต้มและน้ำ เห็นคนฆ่าสัตว์ สัตว์โดนทำร้าย หรือเห็นเลือดก็ไม่ได้ จะเกิดอาการแพ้ท้อง คลื่นไส้ วิงเวียน อาเจียน ต้องรีบหนีทันที แต่ภรรยาจะชอบกลิ่นหอมๆ ชอบดอกไม้ จะเก็บมาติดผม เก็บมาดม เก็บมาไว้ที่นอน เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ จนตั้งท้องได้สิบเอ็ดเดือน ขณะที่ภรรยาท้องแก่ใกล้คลอด ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น คือฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมหนัก ต้องใช้เรือในการเดินทางสัญจรอย่างเดียว เมื่อถึงวันที่เจ็ด ผู้เป็นภรรยาก็ให้กำเนิดบุตรสาวอย่างง่ายดาย พร้อมกับฝนที่หยุดตกทันที เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างมาก เมื่อลูกสาวตัวน้อย ถึงกำหนดโกนผมไฟ พ่อแม่ได้พาไปหาหลวงพ่อในวัดที่เคยขอพรไว้ เพื่อขอให้ท่านช่วยโกนผมไฟ และตั้งชื่อให้ลูกสาว หลวงพ่อท่านดูวันเดือนปีเกิด จึงตั้งชื่อให้ว่าน้ำฟ้า และหลวงพ่อได้พูดเตือนสองสามีภรรยาว่า เด็กคนนี้เป็นผู้มีบุญจากเบื้องบนลงมาเกิด ขอให้พ่อแม่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้ดี ต่อไปภายภาคหน้าจะได้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ น้ำฟ้าเป็นเด็กที่เดินได้ไว พูดได้ไวกว่าเด็กปกติ เมื่ออายุได้หนึ่งขวบเจ็ดเดือน ก็เริ่มสอนคน ในตอนเย็นหลังจากเสร็จงาน จะมีญาติญาติมานั่งกินข้าว กินเหล้าทุกวัน น้ำฟ้าจะเดินไปเก็บผลไม้เปรี้ยวๆ เอาไปให้คนในวงเหล้า และจะพูดกับคนที่กินเหล้าว่า กินทำไม ไม่เห็นอร่อยเลย เหม็นก็เหม็น เดินก็ไม่ตรงทาง อ้วกด้วย พูดก็ไม่รู้เรื่อง เลิกกินเถอะ อยู่มาวันหนึ่ง น้องน้ำฟ้าถามแม่ว่า เห็นที่บ้านมีงาน คนเยอะแยะ แม่เตรียมผลไม้ถวายพระ ทำไมไม่แบ่งไว้ให้หนูกินบ้าง แม่ก็แปลกใจมาก เพราะสิ่งที่ลูกสาวเล่ามานั้น มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนตั้งท้อง น้ำฟ้าก็เล่าเหตุการณ์ได้อย่างถูกต้อง ต่อมาน้ำฟ้าก็ได้เล่าเรื่องราวบนสวรรค์ ให้พ่อแม่ฟังอยู่บ่อยๆ ทั้งสองจึงระลึกถึงคำพูดของหลวงพ่อ ที่เคยบอกไว้ตอนตั้งชื่อให้น้ำฟ้า พ่อกับแม่เริ่มเชื่อ และเลี้ยงดูน้ำฟ้าตามที่พระท่านสั่งไว้ พ่อแม่ได้ให้น้ำฟ้าไปเรียนธรรมะกับพระอาจารย์ที่วัด ภายในวัดจะมีงานศพอยู่บ่อยๆ น้ำฟ้าได้เห็นการตายหลายลักษณะหลายรูปแบบ ทำให้เธอเกิดการพิจารณาทางธรรม ถึงการเกิดแก่เจ็บตายของคนและสัตว์ทั้งหลาย น้ำฟ้านั้นเป็นเด็กใฝ่รู้ ชอบทำบุญให้ทาน ถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำ จนโตเป็นสาว วันหนึ่งน้ำฟ้าได้พบกับชายหนุ่มหน้าตาดี อายุมากกว่าน้ำฟ้าอยู่หลายปี มีลักษณะภูมิฐาน เป็นลูกเศรษฐี ชื่อว่าไกรภพ ไกรภพนั้นเป็นคนหน้าตาดี ฉลาดหลักแหลม มีความเป็นผู้นำ มีอัธยาศัยดี จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าหญิงสาวทั้งหลาย แต่ไกรภพกลับไม่ได้ชอบผู้หญิงเหล่านั้นเลย เหมือนเขารอใครบางคนอยู่ ส่วนน้ำฟ้านั้นไม่ชอบความเจ้าชู้ของไกรภพ เจอกันทีไรก็ดูขัดหูขัดตาไปหมด จึงมีความรู้สึกไม่ชอบไกรภพเป็นอันมาก ภายในบ้านที่ใหญ่โตสวยงาม มีเศรษฐีสองสามีภรรยา ซึ่งก็คือพ่อและแม่ของไกรภพกำลังปรึกษาหารือ เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานของลูกชาย พ่อแม่เห็นว่าไกรภพนั้น ถึงเวลาจะมีคู่ครองได้แล้ว และอีกไม่นาน ก็จะถึงวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง อันเป็นวันลอยกระทง ทั้งสองจึงวางแผนจัดงานประกวดนางนพมาศ เพื่อให้ลูกชายได้เลือกผู้หญิงที่ถูกใจ ลอยลอยกระทง ประเพณีลอยกระทงของปีนี้ จัดยิ่งใหญ่สวยงามกว่าทุกปี เพราะมีพ่อแม่ของไกรภพเป็นเจ้าภาพจัดงาน ผู้คนต่างพาลูกหลานญาติมิตรมาร่วมงานลอยกระทง มาดูการประกวดนางนพมาศ ภายในเมืองดูสนุกครึกครื้นเป็นอย่างมาก เมื่อชาวบ้านลอยกระทงแล้ว ต่างพากันมารอดูการประกวดนางนพมาศ โดยเฉพาะหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ต่างรีบมาจับจองอยู่หน้าเวที เพราะต้องการจะเห็นความงามของสาวๆ ที่เป็นลูกหลานของบรรดาเศรษฐีส่งเข้าประกวดในค่ำคืนนี้ ไกรภพก็เป็นหนึ่งในนั้น เนื่องด้วยพ่อแม่สั่งให้มาเป็นกรรมการ เลือกนางนพมาศในปีนี้ พร้อมกับกรรมการท่านอื่นๆ และพ่อแม่ของไกรภพยังได้กำชับด้วยว่า หากลูกชายชอบผู้หญิงคนไหน ให้เลือกมาได้เลย ส่วนน้ำฟ้านั้น เธอก็ได้เข้าประกวดในครั้งนี้ด้วย เมื่อการประกวดเริ่มขึ้น สาวงามแต่ละคนต่างก็แสดงความสามารถของตนเอง จนถึงรอบของน้ำฟ้า เพียงแค่เธอขึ้นเวที ก็ทำให้ไกรภพหัวใจหวั่นไหว เพราะได้เห็นความสวยและความงามของเธอ เพียงแค่มองตาก็ต้องมนต์สะกดจนเกิดเป็นความรัก ไกรภพจึงคิดในใจว่าจะเลือกน้ำฟ้านี่แหละเป็นคู่ชีวิตของเขา การประกวดดำเนินต่อไป จนถึงรอบคัดเลือกสาวงามห้าคนสุดท้าย ซึ่งน้ำฟ้าก็ติดหนึ่งในนั้น เมื่อทั้งห้าขึ้นประชันโฉมความสวยงาม และแสดงความสามารถ ผลการประกวดนางนพมาศในปีนี้ ก็เป็นอันตัดสิน โดยกรรมการได้ประกาศให้ลูกสาวของเศรษฐี ที่เป็นเพื่อนกับพ่อแม่ไกรภพได้อันดับหนึ่ง ส่วนอันดับที่สองนั้นเป็นของน้ำฟ้า พ่อแม่ของไกรภพชอบลูกสาวของเพื่อนเศรษฐีคนนี้มาก จึงหมายมั่นจะให้แต่งงานกับไกรภพ หลังจากเสร็จงานลอยกระทง ทั้งสองครอบครัว จึงคุยปรึกษาหารือกัน ฝ่ายไกรภพนั้น เมื่อทราบเรื่องก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะตนเองนั้นมีผู้หญิงที่ชอบพออยู่แล้ว นั่นก็คือน้ำฟ้า จึงยื่นคำขาดกับพ่อแม่ไปว่า ถ้าไม่ได้แต่งงานกับน้ำฟ้า เขาจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนไหนเลย พ่อแม่จึงต้องยอมไกรภพ เพราะรักลูกชายคนนี้มาก และก็ต้องการให้เขานั้นมีครอบครัวเสียที จึงเดินทางมาคุยเรื่องการแต่งงานของไกรภพกับพ่อแม่ของน้ำฟ้า น้ำฟ้าเธอนั้นไม่ชอบไกรภพเลย แต่ก็ต้องยอมแต่งงานกับเขา เพราะพ่อแม่ของน้ำฟ้าอยากให้ลูกสาวอยู่สุขสบาย เมื่อหญิงสาวทั้งหลายทราบเรื่องการแต่งงานของทั้งสอง ต่างก็เสียใจ และเกลียดน้ำฟ้าเป็นอันมาก ที่มาแย่งผู้ชายที่พวกเธอหมายปอง ไกรภพและน้ำฟ้าชอบให้ทานรักษาศีล ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ ชอบเข้าวัดทำบุญเหมือนกัน ทั้งสองดูเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก แต่ไกรภพนั้นจะไม่ให้น้ำฟ้าเข้าวัดคนเดียว เพราะกลัวเรื่องครหานินทาชายหญิง ทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยมา และมีลูกชายด้วยกันสองคน เป็นเด็กที่น่ารัก ฉลาด เชื่อฟังพ่อแม่ น้ำฟ้าจะอยู่ดูแลพ่อแม่และเลี้ยงดูลูกๆที่บ้าน ส่วนไกรภพนั้นจะออกไปทำงานข้างนอก เพราะมีกิจการที่พ่อแม่สร้างไว้ให้รับช่วงต่อ เมื่อมีเวลาว่างหรือหยุดงาน ไกรภพจะพาครอบครัวไปพักผ่อน และทำบุญตามวัดต่างๆอยู่เป็นประจำ ต่อมาเมื่อกิจการของไกรภพเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำให้เขานั้นมีงานมาก เลยไม่มีเวลาพาน้ำฟ้าเข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรม น้ำฟ้าก็รู้และเข้าใจ จึงขอเข้าวัดคนเดียว แต่ไกรภพก็ไม่ยอมให้ไป จะไปได้ก็ต่อเมื่อเขาพาไปเท่านั้น จึงทำให้ทะเลาะกันอยู่เรื่อยมา เมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายทั้งสองก็โตเป็นหนุ่ม น้ำฟ้าจึงขอเลิกกับไกรภพเพื่อเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทั้งสองเลยแยกกันอยู่ ไกรภพเห็นว่าลูกชายโตแล้วจึงพาไปช่วยงานตนเอง เมื่อเวลาผ่านไป ไกรภพก็ได้แต่งงานใหม่ กับผู้หญิงที่พ่อแม่ของเขาพอใจ ส่วนน้ำฟ้าก็เลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชราแล้ว และเข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรม เมื่อการปฏิบัติธรรมของเธอก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น จนได้ร่วงรู้เรื่องราวในอดีตชาติของตนเองว่า ไกรภพก็คือเทพบุตรที่หนีลงมาเกิดผู้นั้น น้ำฟ้าก็คือธิดาขององค์มหาเทพ พ่อแม่และลูกชายก็คือผู้ที่มีบุญคุณต่อกัน และก็รู้วิธีแก้คำสาปขององค์มหาเทพแล้ว น้ำฟ้าจึงตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อกลับขึ้นไปยังสวรรค์ดังเดิม